นี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่2นะคะสำหรับการอภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ซึ่งเมื่อวานนี้ทางประธานวิปฝ่ายค้านก็บอกว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็คือชี้แจงแบบเลื่อนลอยมากนะคะแล้วก็รู้สึกผิดหวังในตัวนายกรัฐมนตรีที่พูดเร็วแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วบอกว่าฝ่ายรัฐบาลนั้นจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ไม่เห็นด้วยที่นายกก็แถลงไม่มีความชัดเจนค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านก็พูดถึงภาพรวมนะคะการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 เนี่ยนะคะโดยบอกว่าตอนนั้นยังไม่พอใจฝ่ายรัฐบาลแล้วก็รู้สึกผิดหวังกับการชี้แจงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพราะว่ายังพูดเร็วแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับทำเหมือนว่าอ่านให้มันจบไปรวมถึงนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ชี้แจงการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจยังไม่มีหลักประกันว่าจะขยายตัวหรือไม่นะคะรวมถึงเรื่องของ การขยายตัวเศรษฐกิจในปี 2563 ที่จะโตขึ้น 5% แต่ตนก็ยังไม่เห็นนะว่าจะโตได้อย่างไรเพราะว่านายอุตตมะบอกแค่ว่ามีมาตรการไว้แล้วแต่ไม่รู้ว่ามาตรการดังกล่าวนั้นคืออะไรนะคะทั้งนี้จากที่ตนสังเกตเนี่ยก็ทำให้เห็นนะคะว่าในส่วนของสสฝ่ายรัฐบาลเองก็มีจำนวนไม่น้อยที่ไม่พอใจกับการชี้แจงรายละเอียดของงบประมาณปี 2564 เนี่ยนะคะโดยบอกว่าเพราะหลายคนก็ แบบออกมาในเชิงไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลแม้ว่าจะไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนเนี่ยนะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะตีความได้อย่างไรก็ตามนายสุทินยังกล่าวด้วยว่าเมื่อวานนี้ยังถือว่าเป็นการชี้แจงในภาพรวมที่ยังไม่ได้ลงลึกอะไรมากแต่วันนี้ฝ่ายค้านจะมีการลงลึกในการซักถามนะคะว่างบในแต่ละกระทรวงเนี่ยซึ่งถือว่าจะมีเรื่องเด็ดอยู่แน่นอนนะคะส่วนที่นายกรัฐมนตรีมองว่าฝ่ายค้านไม่ให้ความร่วมมือนั้นคุณสุทินบอกว่ายืนยันนะคะว่าฝ่ายค้านเนี่ยพยายามจะตรวจสอบผ่านกลไกสภาด้วยความสุภาพเรียบร้อยแล้วไปฟังเสียงประธานวิปฝ่ายค้านค่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมนะผมก็ยังผิดหวังหนึ่งเรื่องของการนำเสนอรูปแบบท่านก็ยังแบบเดิมคือ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะท่านพูดเร็วไปแล้วก็อ่านเอาให้จบอันนี้อันหนึ่งอันที่สองการแก้ ข้อกล่าวหาหรือการอธิบายข้อกังวลของ ฝ่ายค้านหรือของสังคมนี่ก็ยัง ทำได้ไม่ดีท่านก็บอกว่าท่าน เศรษฐกิจมันก็เป็นอย่างนี้มันเป็นทั่วโลกทั้งท่านรัฐมนตรี อุตตมะ ก็ยังชี้แจงเป็นภาพรวมๆ ทำนองว่ามีมาตรการนั้นมาตรการนี้อยู่แล้ว ก็คล้ายๆว่าได้ทำแล้วได้ทำแล้วแต่ไม่อยากบอกไม่ได้บอกว่า ทำแล้วจะได้อะไร ยังไม่มีหลักประกันให้กับสังคมว่า จะเกิดตัวนั้นจะเกิดตัวนี้แล้วเมื่อวานผมสังเกตอยู่อย่างว่า ฝ่ายรัฐบาลก็ไม่น้อยนะ ที่เขาไม่เห็นด้วยกับงบประมาณ แม้เขาจะไม่ตำหนิตรงๆ แต่เขาก็ได้พูดให้ข้อสังเกตทำนองว่ามีความกังวลอยู่ เมื่อวานนี้ฝ่ายรัฐบาล อภิปราย ในทำนอง แทงกักเยอะ หลงชมหลงตำหนิรัฐบาลก็เยอะด้วย
พาไปดูตัวเลขกันสักนิดหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้จากการอภิปรายในวันแรกก็ปรากฏว่างบที่แต่ละกระทรวงได้รับการจัดสรรปรับเพิ่มเติมเนี่ยนะคะสูงสุดอยู่ที่กระทรวงการคลังค่ะก็คือนำโด่งนะคะอยู่ที่ 20,000 ล้านบาทค่ะตามด้วยกระทรวงคมนาคม 1.74 หมื่นล้านบาทกระทรวงมหาดไทยนะคะ 1.3 หมื่นล้านบาทขณะที่กระทรวงศึกษาธิการก็ถูกปรับลดลงนะคะกว่า 9.3 พันล้านบาทกลาโหมก็ลดลงเช่นกันนะคะ 8.2 พันล้านบาทแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะในส่วนของร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 วงเงิน 3.3 ล้านล้านบาทในวาระรับหลักการที่กำลังถกกันอย่างดุเดือดนะคะในช่วง 1-2 วันนี้ซึ่งจากการรายงานตามเอกสารก็พบว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยก็มีการปรับลดนะคะงบประมาณต่างๆตามความเหมาะสมแล้วก็พบว่ามีทั้งที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมแล้วก็ถูกตัดงบลงเมื่อเทียบกับการจัดสรรในปีที่แล้วนะคะอย่างเช่นตัวเลขที่เราได้เล่าให้ฟังไปของแต่ละกระทรวงนั่นแหละค่ะว่า ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นไปตามความคาดหมายเพราะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยจะต้องใช้เงินงบประมาณนะคะในการอุดหนุนสนับสนุนเยียวยาประชาชนในหลายโครงการด้วยกันค่ะ